สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Mabelle The Witch นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็น chapter ที่ 2 ของเราในปีนี้แล้วนะคะ สำหรับในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมทำนายความรักกัน ซึ่งหัวข้อในครั้งนี้ของเรามีชื่อว่า Love Story ของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เราเนี่ยชอบดูละคร ชอบดูซีรีส์นะคะ ชอบดูหนัง แล้วเราก็ ผู้หญิงอะเนาะแล้วก็อยากจะเจอความรักแบบนั้นบ้างนะคะ ก็เลยเกิดเป็นหัวข้อนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่กันนะคะ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยหลับตาลงค่ะ ทำใจให้สงบนะคะ จากนั้นให้อธิษฐานในใจว่า เรื่องราวความรักของข้าพเจ้าจะเป็นอย่างไร เรื่องราวความรักของเราจะเป็นแบบไหน จากนั้นให้ลืมตาค่ะ จะมีกองไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดอยู่4กองด้วยกันนะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าเขากำลังดึงดูดคุณให้เขาไปเลือก บางคนอาจจะเลือกที่กองไพ่อย่างเดียวก็ได้นะคะ 1 2 3 4 หรือบางคนเลือกไม่ถูก อาจจะเลือกที่สัญลักษณ์ก็ได้ สำหรับสัญลักษณ์กองแรกนะคะ ไพ่กองแรกของเราเป็นสัญลักษณ์ขวดโหลสีเขียวมิ้นท์ แล้วก็ กองที่2นะคะเป็นสัญลักษณ์ชามรูปคทาหัวใจค่ะ แล้วก็ กองที่3นะคะเป็นสำหรับกองที่3นะคะเป็นชามรูปเกล็ดหิมะ แล้วก็ กองที่4นะคะเป็น สร้อยคอรูปเกล็ดนางเงือก ถ้าใครเลือกได้แล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูกันว่า Love Story ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณจะได้พบเนี่ยเขาเป็นคนยังไง บุคคลที่คุณจะได้พบเจอนะคะ คนคนนั้นเนี่ย เขาเป็น Three of Wands แล้วก็ Five of Cups ต้องบอกว่า เหมือนมีสองด้าน ด้านหนึ่งเขาแสดงออกแต่ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเขานะคะ คนคนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เขาอาจจะ อยู่ต่างประเทศหรือว่าถ้าอยู่ในประเทศเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พบเจอกัน นานๆทีจะได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เขาแสดงออกให้คนอื่นเห็นหรือสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็นเนี่ยทีแรกเนี่ยเขาทำเป็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง เขาแสดงให้คุณเห็นในด้านที่สดใสของเขานะคะ แต่ใครจะรู้ล่ะว่าที่จริงอ่ะเขาเป็นคนที่ แอบซ่อนอดีตที่ขมขื่นเอาไว้กับตัวนะคะ ก็คือเป็นคนที่ มีอดีตในเรื่องความรัก เป็นคนที่มีอดีตที่น่าเจ็บปวดในความรักมาก่อน เป็นคนที่ลืมยากนะคะ เป็นคนที่รักแล้วฝังใจ เป็นคนที่ก้าวต่อไปได้ยากคนคนนี้ เขาเป็นคนที่พูดเก่งนะ เป็นคนที่ มีความสามารถที่จะโน้มน้าวความคิดของคนอื่นได้ เป็นคนที่พูดน้ำไหลไฟดับเลย คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะทำงานด้านสื่อ ด้านการติดต่อสื่อสารนะคะ เขาอาจจะ ทำงานในด้านของ โฆษณา ด้านโฆษณานะคะ หรือเกี่ยวกับด้านการสอนนะคะ เพราะเขามีความสามารถในการ ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอยู่ในแสงสปอตไลท์อ่ะ ชอบที่จะเป็นจุดเด่นนะคะ ทำตัวเฉิดฉาย แต่ก็นั่นแหละนะคะ มุมที่ใครๆไม่รู้ก็คือเป็นคนเศร้าๆ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เรื่องราวความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไง Love Story ของคุณกับเขานะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ Five of Cup อีกแล้วนะคะ แล้วก็ Two of Swords ต้องบอกว่าความรักของคนทั้งคู่เนี่ยมีทั้งรสหวานแล้วก็รสขมด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้น มาฟังกัน ไพ่ The Lover นะคะ บ่งบอกว่าตอนที่คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกเนี่ย จะรู้สึกว่าเหมือนปิ๊งกันมากเลย คือแบบเหมือนมีแรงดึงดูดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย คนนั้นหล่อจัง คนนี้สวยจัง จะรู้สึกเหมือนกับมีกามเทพแผงสอนให้คุณทั้งคู่นะ จะมีแรงดึงดูดต่อกันมาก จะเห็นแล้วปิ๊งเลย รู้สึกถูกชะตาตอนแรกพบนะคะ แล้วก็ พวกคุณจะ คุยกันเยอะมาก รู้สึกว่าคุยกันถูกคอ จะคุยกันบ่อยมากนะคะ มีเรื่องที่ มีอะไรให้แชร์เยอะสำหรับคนคนนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าคุณกับเขาเนี่ยคุยกันเยอะ คุยกันบ่อย ก็อาจจะมีเรื่องที่กระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ไพ่สองดาบบ่งบอกถึง บางครั้งก็มีเรื่องผิดใจกัน บางวันเดี๋ยวคุยดี บางวันเดี๋ยวทะเลาะกัน บางวันกลับมาคุยกันดี แล้วก็กลับไปทะเลาะกันอีกแล้ว จะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ หรือบางทีเนี่ยคุยกันไปแล้วก็เหมือนกับว่าสื่อสารกันผิดพลาด บางทีเราอยากจะสื่อสารไปอีกอย่างนึง ส่งความหมายไปอีกอย่างนึง แต่เขาแปลเป็นอีกอย่างนึง ก็บางครั้งก็มีเรื่องเข้าใจกันผิดพลาดนะคะ ไพ่ห้าถ้วย บ่งบอกว่า เป็นไปได้นะคะที่พวกคุณเนี่ย จะเอาเรื่องราวในอดีต มาเป็นประเด็นในการทะเลาะกันด้วย อาจจะไปขุดคุยเรื่องราวที่จบไปแล้ว แล้วเอามาพูดใหม่ พูดใหม่ซ้ำๆซ้ำๆทั้งๆที่มันควรจะจบไปได้แล้วอ่ะ หรือว่ามีการ นำเรื่องที่ เขาผิดหวังในอดีตนำมาพูดซ้ำต่อ นำมาตอกย้ำกันอยู่เรื่อยๆมันทำให้ มันเป็นการส่งกระแสความเครียดความวิตกกังวลให้กันนะคะ แต่ข้อดีก็มีก็คือว่า คุณกับเขาเนี่ย สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะสามารถแบ่งปันแชร์เรื่องราวให้กันได้ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ผิดหวังเรื่องที่เสียใจเรื่องราวในอดีตพวกคุณก็สามารถปลอบโยนกันได้ด้วย เป็นคู่ที่สามารถเปิดใจคุยเรื่องที่ ไม่ค่อยมีใครอยากฟังได้ ข้อดีของพวกคุณนะคะก็คือ จะเป็นคู่ที่ พยายามเข้าใจกันพยายามรับข้อดีข้อเสียของกันได้ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์แนวโน้มในอนาคตของพวกคุณทั้งคู่นะคะว่า จะเป็นยังไงต่อไป คุณได้ไพ่ Knave of Chalice หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าพวกคุณเนี่ย จริงๆแล้วรักกันนะคะเป็นคู่รักที่ คอยปลอบโยนเวลาอีกคนหนึ่งเศร้านะคะ เมื่อเวลาใครสักคนมีปัญหา จะมีคนที่คอยอยู่ตรงนั้นเสมอซึ่งก็เป็นเรื่องดีของพวกคุณนะแต่ว่า บางครั้งจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เหตุผลให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็น บางครั้งก็เหมือนทะเลาะกัน งองแงงงแงงเหมือนเด็กน่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีทางที่จะไปต่อกันได้นะคะแต่ว่านี่แหละเรื่องของอารมณ์ในด้านลบหรือว่า พลังในด้านลบที่ส่งให้กันเนี่ยอาจจะต้องหยุดนะคะ เพราะมันไม่ได้ส่งเสริมกันเลย มันไม่ได้ส่งเสริมให้ แต่ละคนเนี่ยเติบโตขึ้นต้องบอกอย่างนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ถ้าใครฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะว่ารู้สึกยังไงกันบ้างหรือว่าใครอยากฟังหัวข้ออะไรเนี่ยฝากกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะมาดูกันว่า Love Story ของคุณกับเขาจะเป็นเรื่องราวยังไง สำหรับในไพ่ชุดแรกนะคะเรามาดูกันก่อนว่าคนที่คุณจะพบรักด้วยเนี่ยเขามีลักษณะหรือมีนิสัยยังไงนะคะ จะอยู่ในไพ่ชุดนี้นะ คุณได้ไพ่ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles พอเห็นแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ขยันแน่นอนนะคะเป็นคนที่ขยันทำงานมาก อาจจะมองว่าเขาบ้างานก็ได้นะว่าเขาทำแต่งานไง รูปร่างลักษณะของเขานะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนรูปร่างตัวใหญ่สูงใหญ่หรือว่าเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นคนที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนักนะคะ ชอบอยู่กับงานของตัวเองหรือว่างานอดิเรกของตัวเอง Eight of Pentacles เนี่ยบ่งบอกถึง การที่เขาเป็นคนมี skill เฉพาะตัวนะคะ เขาอาจจะทำงานในด้านของงานช่าง หรือว่างานศิลปะหรืองานออกแบบ หรือเป็นงานที่ต้องใช้ skill เฉพาะตัวเฉพาะด้านมากๆเลย ยากที่จะมีใครเลียนแบบผลงานของเขาได้นะคะ จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขา คนคนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า Love Story ของคุณกับเขาจะมีเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวความรักของคุณกับเขานะคะ คุณได้ Six of Cups The World นะคะ แล้วก็ Nine of Wands Love Story ของคุณนะคะ จากที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเนี่ย อาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ อาจจะมีความคุ้นเคยกันมานานหรือว่าพอเจอแล้วเนี่ย หรือได้คุยแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่รู้จักกันมานานมาก อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ห่างไกลกันอีกแล้ว บางครั้งเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะคบกันแบบไม่มีสถานะด้วยซ้ำนะ เพราะเรารู้สึกว่า The World เนี่ย พวกคุณน่ะเลือกที่จะให้อิสระแก่กันนะคะ เพราะรู้สึกว่านี่เป็นหนทางที่จะทำให้อีกฝ่ายมีความสุข ความสุขของพวกคุณก็คือการไม่ได้มีความผูกมัดกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยอมที่จะให้อิสระ ให้อีกคนหนึ่งได้มีความสุข แล้วก็เวลาที่ได้คุยกันนะคะ เวลาที่คุณได้คุยกับเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณได้รับความอบอุ่น คุณได้รับความห่วงใยจากเขา คุณทั้งคู่เนี่ยจะส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กัน จะเป็นลักษณะของคำพูดที่ปลอบโยนนะคะ ทำให้อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเหมือนได้รับการคุ้มครอง The World ก็เหมือนกัน The World เป็นความรู้สึกของการวางใจ แล้วก็นะคะเป็นคู่ที่ส่งเสริมทำให้จิตวิญญาณของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีสถานะที่สูงขึ้น ยกระดับจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้สูงขึ้นนะคะ ส่งเสริมกันนะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันแต่ว่าเลือกที่จะอยู่กันแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่พวกคุณรู้สึกว่าเหมือนได้รู้จักกันมานาน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าต่างฝ่ายนะคะ ต่างได้แชร์ปัญหา มีการเล่าถึงปัญหาให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง แล้วก็ช่วยกันแก้ไข ช่วยกันให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกผ่านพ้นปัญหาไปได้ ก็เลยเกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะรู้สึกผูกพันกัน แต่ก็ไม่กล้าที่จะสานต่อ ความรู้สึกนะคะเหมือนมีอะไรบางอย่างมากั้น เหมือนพวกคุณอะตั้งกำแพงขึ้นนะคะ เหมือนกลัวว่า จะรู้สึกดีต่อกัน กลัวว่าจะรักกันชอบกันหรือว่ารู้สึกผูกพันกันไปมากกว่านี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกคุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่า ความเจ็บปวดในอดีตนะคะ ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดในครั้งที่ผ่านๆมา ทำให้พวกคุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าหากันหรือไม่กล้าที่จะเปิดใจ ไม่กล้าที่จะก้าวต่อไป บางครั้งนะคะอยากจะแสดงความรู้สึก อยากจะแสดงความรู้สึกว่าห่วงใยแต่ก็ไม่กล้า อยากจะ ก้าวเข้าไปมากกว่านี้แต่ก็รู้สึก จะเข้าไปดีไหมวะ จะสานต่อดีไหม อะไรแบบเนี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะ รู้สึกแบบจะโทรไปดีไหม หรือไม่โทรดี ใจจริงก็อยากจะไปต่อนะคะ แต่ว่า มีความกลัวอยู่ข้างใน เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มีแนวโน้มจะเป็นแบบไหนในอนาคต ซึ่งจะบอกในไพ่ชุดเพแกนแคทนะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายของเรา คุณได้ไพ่ Four of Swords ไพ่สี่ดาบ ความสัมพันธ์นะคะ มีแนวโน้มจะไปต่อได้ยากอยู่ เพราะว่าด้วยความที่ไม่เปิดเผยความรู้สึก ด้วยความที่ กล้ากลัวๆ แล้วก็ด้วยความที่ไม่กล้าที่จะ ลดกำแพงลงแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา แต่ข้อดีของ Four of Swords นะคะ สิ่งที่ดีในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็คือ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอ บางวันที่เหนื่อยล้านะคะ ก็สามารถคุยกันได้ สามารถ support ในเวลาที่เราต้องการได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าก็คงเป็นได้แค่นี้แหละ คงจะเป็นอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะ ก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งในใจลึกๆก็ไม่กล้าที่จะสานต่อด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ Four of Swords เนี่ยมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่แท้จริงนะคะ คำตอบสุดท้ายที่แท้จริงเนี่ย มันคือการกระทำของพวกคุณมากกว่า ซึ่ง Four of Swords มันส่งผลมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแนวนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ กล้าๆกลัวๆแบบนี้มันนำมาซึ่ง Four of Swords ก็คือ ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ที่เยียวยาทางใจ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกัน ถ้าคุณเลือกที่จะลดกำแพงลงนะคะ หรือว่ายอมรับให้เขาเข้ามามากขึ้น กล้าที่จะเข้าหากันมากขึ้น คุยกันมากขึ้น อนาคตก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ทีม ชามคทาหัวใจ ถ้าใครฟังจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง หรือถ้าใครอยากจะ ฟังเรื่องราวแบบไหนนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้อแบบไหน ก็พิมพ์เข้ามาได้นะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้มาถึงไพ่กองที่3แล้วนะคะ เป็นรูปชามเกล็ดหิมะ มาดูกันว่า love story ของคุณจะเป็นเรื่องราวยังไงนะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าบุคคลที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องอ่ะ เขาเป็นคนยังไง เป็นคนนิสัยใจคอยังไงนะคะ Nine of Cups แล้วก็ The Devil ค่ะ สำหรับบุคคลที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนหล่อ เป็นคนสวยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดเก่ง ปากหวานนะคะ เป็นคนอ้อนเก่ง ขี้อ้อนมากนะ แล้วก็มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานสายอาร์ตนะคะ เป็น ศิลปินหรือว่าเป็นนักดนตรี หรือว่าอาจจะทำงานสายด้านบริการนะคะ เป็นผู้ให้บริการอะเป็นผู้ให้ความบันเทิง เพราะว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่เอาใจเก่ง ชอบเอาใจคนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่เดวิลเนี่ย บ่งบอกว่าเขาเป็นคนรักแรง หึงแรง เวลาที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับใครเนี่ย มีแนวโน้มว่าเขาจะมองว่าคู่ของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทรัพย์สมบัติของเขานะคะ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ นั่นแหละเขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เขาก็เป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะ เป็นคนแต่งตัวเก่ง แล้วก็ ชอบทำตัวหรูหรา ชอบใช้ของแบรนด์เนมนะคะ ลองสังเกตดูว่าคนรอบข้างมีใครที่มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า เอาล่ะทีนี้เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ love story ของคุณกับเขาจะเป็นเรื่องราวยังไงนะ ความรักครั้งนี้ Wheel of Fortune Queen of Wands Three of Swords แล้วก็ King of Cup นะคะ การที่เขากับคุณได้มาเจอกันนะคะ เป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิต เป็น Destiny นะคะ พวกคุณเคยมีกรรมร่วมกันมา เคยทำกรรมร่วมกันมาก่อน อาจจะเป็นในอดีตชาตินะคะ หรือว่า เคยมีความสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกันมาก่อนแหละ แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่พวกคุณเนี่ย จะได้มา เขาเรียกว่า ได้มาส่งเสริมกัน หรือว่าได้มาชดใช้ให้กันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คู่นี้จะดุเดือดอยู่นะคะ ดุเดือดอยู่เหมือนกัน เพราะว่า จะมีใครสักคนนะคะ คนคนหนึ่ง ใครสักคนอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีใครคนหนึ่งที่เป็นคนขี้โมโห เป็นคนอารมณ์รุนแรง เป็นคนที่เดือดง่าย เพราะฉะนั้นบางทีคุยกันก็มีเรื่องทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันบ่อย ระเบิดอารมณ์ใส่กันบ่อย แล้วบางทีเนี่ยไม่ใช่บางทีเป็นบ่อยๆเลยนะคะที่ จะเกิดเรื่องหึงหวง เพราะว่า ด้วยนิสัยของเขาเนี่ย ด้วยนิสัยเดิมของเขาเนี่ยคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้อิจฉา เวลาที่เขาเห็นคุณคุยกับใครหรือว่า ใครเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย เขาก็จะออกอาการ ไม่พอใจ เรื่องดีๆก็มีนะคะ เรื่องดีๆของพวกคุณก็มี ใครบางคนในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำ มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็จะชอบเจ้ากี้เจ้าการ ก็คือเขาเนี่ยมีความปรารถนาที่จะทำให้คู่ของเขาเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะคอยสนับสนุนในเรื่อง ของคู่ครองไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเรียน เขาจะคอยส่งเสริม จะคอยสนับสนุนทุกๆทางที่เขาทำได้ แล้วก็ เรื่องดีๆของพวกคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ King of Pentacles พวกคุณทั้งคู่เนี่ยมีความคิดที่อยากจะ มีอนาคตร่วมกัน อยากที่จะเติบโตไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าเนี่ยจะมีเรื่องเกิดขึ้นบ้าง จะมีเรื่องทะเลาะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่พวกคุณเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น พวกคุณเนี่ยจะพยายาม ทำงาน จะพยายามตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีอนาคตร่วมกัน หรือ จะได้อยู่ร่วมกันได้ เอาล่ะทีนี้ มาดูไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณทั้งคู่ มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งจะบอกในไพ่ใบนี้ ไพ่เพแกนแคทนะคะ คุณได้ Judgment ค่ะ ไพ่ Judgment เนี่ย ต้องบอกว่า อนาคตของพวกคุณทั้งคู่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณเนี่ยจะ บั่นทอนกันหรือว่าส่งเสริมกันนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ย พวกคุณเอาแต่ทะเลาะกัน มีแต่เรื่องหึงหวง หรือว่า พยายามเอาความเครียดไปใส่อีกคนนึง พยายามส่งกระแสลบให้กันและกันเนี่ย สักวันหนึ่งนะคะ พวกคุณอาจจะต้องมานั่งคุยกันว่า จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะจบไหม หรือว่าจะเอายังไง แต่ถ้าหากพวกคุณเนี่ย พยายามที่จะส่งเสริมกัน เป็นคนที่ดีของกันและกัน คอยส่งเสริมกันในเรื่องที่ดีๆนะคะ ไพ่ Judgment บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกนะคะ พลิกไปในทางที่ดี เพราะว่า Wheel of Fortune กับ Judgment เนี่ย ไพ่สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของเวรกรรม ก็คือว่า อนาคตของพวกคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ปัจจุบันทำตัวยังไง ส่งเสริมกันหรือว่าบั่นทอนกัน มอบสิ่งที่ดีแก่กันหรือว่าทำร้ายกันนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3 ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ทีนี้เราไปต่อที่ไพ่กองที่4กันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทักทายคนที่เลือกไพ่กองที่4ด้วยนะคะ มาดูกันว่าสร้อยคอเกล็ดนางเงือกสีชมพูเนี่ยจะนำพาคุณไปพบความรักแบบไหน คุณจะได้พบกับ love story แบบไหนนะคะ ก่อนอื่นขั้นแรกนะคะมาดูกันก่อนว่าบุคคลที่คุณจะได้พบรักด้วยเนี่ย เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นใคร มีนิสัยยังไงนะคะ คุณได้ Page of Wands แล้วก็ Six of Swords สำหรับคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ เป็นคนที่ดูเด็กกว่านะคะ หรือว่าเขาเนี่ยยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ก็คือว่าเป็นคนที่มีพลัง เป็นคนมีพลังเยอะเหมือนเด็กๆอ่ะ เป็นคนช่างพูดช่างคุยนะคะ เป็นคนพูดมากแล้วก็พูดเสียงดังด้วย เป็นคนปากกล้านะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกับคุณ เป็นคนที่ชีวิตของเขาเนี่ยมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนชอบรถนะคะ สังเกตดูว่าเขาเนี่ยถ่ายรูปคู่กับรถหรือเปล่านะคะ เป็นคนชอบกีฬาค่ะ เป็นคนชอบอะไรลุยๆ ชอบผจญภัย แล้วก็ Six of Swords นะคะ บ่งบอกว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว ชอบผจญภัย เขาอาจจะชอบไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นป่า ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาอย่างเงี้ย ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาเห็นใครเดือดร้อนเนี่ย เวลาเห็นใครทุกข์ใจเนี่ย เขามักจะชอบเข้าไปช่วยเหลือ ก็ถือว่าเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งนะคะ เอาล่ะทีนี้ มาดูเรื่องราวความรักของพวกคุณดีกว่า Love Story นะคะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหนจะเจออะไรบ้าง The Fool Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Magician ต้องบอกว่า ไพ่ The Fool เนี่ย ตอนที่คุณพบเจอกับเขาในครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีใครคิดอะไรกัน ไม่ได้อยากจะมีใครนะตอนนั้นนะคะ เป็นการคุยกันแบบแค่เพื่อนคุยนะคะ แต่สิ่งที่พวกคุณจะได้ รู้สึกเนี่ย ก็คือว่า มันคือความเร้าใจ คนคนนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่า น่าลองอ่ะ น่าเข้าไปทำความรู้จัก ต่างคนต่างรู้สึกว่าเหมือนไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบเขามาก่อนเลย เขาเป็นคนที่น่าทึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่คุยด้วยแล้วเนี่ยจะทำให้เราตื่นเต้นนะคะ คืออาจจะรู้แหละ รู้อยู่แล้วว่าอาจจะ คงไม่ได้ไปถึงไหนหรอก แต่ว่า ขอลองสักครั้งเถอะนะคนเนี้ย เป็นคู่ที่จะได้มาเจอกันแล้วจะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง พวกคุณสามารถคุยเรื่องที่จริงจังด้วยกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ได้เข้ามาแล้วได้เข้ามาพูดคุย ทำการแลกเปลี่ยน เป็นการได้แชร์ประสบการณ์นะคะ คุณอาจจะ ได้ปรึกษาหารือเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือการเรียนกับเขา หรือว่าจะได้คุยกันในเรื่องของการพัฒนาอะไรสักอย่างด้วยกัน เวลาที่มีเรื่องไม่สบายใจ เวลาที่มีปัญหา เวลาที่คุณได้คุยกับเขาคนนี้แล้ว คุณจะรู้สึกว่า เขาทำให้ปัญหาของคุณเนี่ยเป็นเรื่อง เล็กนิดเดียวเองอะปัญหามันกลายเป็นเรื่องเล็กไปในทันทีเลยนะคะ คุณจะรู้สึกทึ่งกับความคิดของเขา ทึ่งกับ วิธีการแก้ปัญหาของเขา การได้พบกันของคุณกับเขานะคะ จะทำให้พวกคุณเนี่ย จากคนไม่รู้ก็จะรู้มากขึ้น จะมีประสบการณ์มากขึ้น จะมีการแชร์ประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนให้ฟังนะคะ แล้วก็จะทำให้พวกคุณทั้งคู่เนี่ยมีมุมมองใหม่ๆนะคะ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้พวกคุณได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แต่ว่านะคะไพ่ The Magician ก็บอกกับเราว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ติดติดดับดับนะคะ นึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะไปก็ไป คุยกันได้สักพัก อ้าวหาย หายแล้วกลับมาใหม่ แล้วก็คุยกันอีกหายแล้วก็กลับมาใหม่ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ในอนาคตของพวกคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นยังไง ไพ่เพแกนแคทนะคะบอกกับเราว่า คุณได้ไพ่ Chariot ค่ะ สำหรับ Chariot นะคะบ่งบอกกับเราว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย ดูจะเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยากนะคะ หนึ่งแหละ มันเป็นอะไรที่พวกคุณเนี่ยอยู่ห่างไกลกันด้วยหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของระยะทาง เป็นเรื่องของ การที่พวกคุณอาจจะยังมี หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ยังไม่ลงตัว บางคนในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีภาระในเรื่องของการงานหรือการเรียนที่ยังต้องฝ่าฟันอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีความฝันที่อยากจะทำให้ได้ก่อน อยากจะทำให้สำเร็จก่อน ส่วนเรื่องความรักในครั้งเนี้ยคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่รองลงมา มันยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นไปได้ว่า พวกคุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีโอกาสที่จะได้พบคนใหม่ๆ แล้วก็ อาจจะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาให้คุณเลือกด้วย แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ยังอยากจะค้นหาอยู่ อยากจะค้นหาคนอื่นด้วย อยากจะทำความรู้จักกับคนอื่นด้วย ไพ่ Chariot เนี่ยก็บอกกับเราว่า อาจจะต้องให้เวลาของพวกคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างก่อนนะคะ หรือว่าทำตามความฝันให้ได้ก่อน หรือว่า เอาแน่เอานอนกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสที่จะมาบรรจบกันนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของพวกคุณนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 4 ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะเข้ามาบอกว่าอยากฟังเรื่องอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย